สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ <laughs> ผมนะครับวินแล้วก็
ไปไหน แนน
อ่า วันนี้เราสองคนนะครับจะไป
ไปไหน
หาอะไรกินแถวหล่อโลงกันแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยแถวนั้นซอยหล่อโลงหรือว่าอะไรนะ
รอลงไอ้ช้ำชาตลาดช้ำชา
อ่า อ่ามันเป็นเหมือนโซนของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลองกินพื้นเมืองอาหาร
จี ใช่ใช่แล้วก็หลังจากนั้นพอเรากินที่นั่นเสร็จเราก็จะไปดูวิวบนเขา patong กันซึ่งตรงนั้นนะมันอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อเสือ
อืม
เออซึ่งเราก็เพิ่งไปเคยมาเห็นเหมือนกันพอดีนะแนะนำมาว่าให้ไปที่นั่นดูสิมันเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่
อืม
เห็นวิว patong แบบชัดเจนเลยเนาะโอเคงั้นเราว่าเราก็เดินทางกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียเวลานะครับ
เห็นวิว ไปเลย Let's go
ไปฮะ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาด
ตลาดช้ำชา
เขาเรียกตลาดฉำฉาใช่ไหม
ช้ำชา
มันก็คือหล่อโลงนี่เองที่เขาเรียกกันถูกไหมมันแต่เราไม่รู้ด้วยเหตุผลที่ทำไมต้องเรียกว่าหล่อโลง
ใช่ เราเกิดไม่ทัน
ก็เรายังยังเด็กไงเราแค่สิบแปดสิบเก้าอยู่
<laughs>
<laughs> <laughs> เดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าว่า
มีอะไร
แถวนี้มีอะไรกินแล้วก็มีอะไรน่าสนใจนะฮะ ซึ่งปัจจุบันน่ะ ร้านอื่นๆที่แบบนอกจากตรงตลาดตรงนี้ก็เยอะแล้วนะข้างถนนน่ะ
อืม
อืม ค่อนข้าง
มันเป็นขนมพื้นเมืองขนมโบราณ
perfect เลย เออ ใช่ใช่
แกงร้านนี้อร่อยมาก
ไหนนี่คือขายอะไรเป็น
ข้าวแกงข้าวแกง
ข้าวแกงเหรอ
อร่อยมาก
ร้านเนี้ยนะแนนมากินบ่อยเหรอ
มากินเมื่อก่อนมามาซื้อแกงไปกินที่บ้านอร่อยข้าวแกงอะไร
เราไม่เคยมาซื้ออะไรกินแถวนี้เลยนะบอกเลยตรงๆ ตั้งแต่เกิดมาปกติตลาดแถวนี้มันมีเริ่มกี่โมงอะเนี่ย
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเก้าโมงมีทั้งวันอ่ะขายทั้งวันเป็นขนม
อืม แปลว่าช่วงนี้เขาเริ่มวายกันแล้วบ้างปะบางร้านอะไรเงี้ยเริ่มหาเริ่มเก็บของแล้ว
นี่ครับ
เฮ้ยอ๋อนี่ไงโอเอ๋วโอเอ๋วทุกคนเฮ้ยได้เริ่มได้กลิ่นอันนี้ปะได้กลิ่นเอ่อโลบะอ่า
อ๋ออันนี้ไม่มีอันนี้ปอเปี๊ยะปิด
เออวันนี้ วันนี้ปิดหมดอ่ะ
ร้านโอเอล
ปอเปี๊ยะก็ปิดตรงนี้มีโอเอ๋วอีกเหรอ
ตรงนี้มีโอเอลก็มีหมี่
อ้าว
หมี่หุ้นตรงนี้มีหมี่ไทย
จบเลย
หมี่ไทยตรงนี้ปิด
ถึงแล้วจ้าปิดจ้า
ปอเปี๊ยะเจ้าดัง
<laughs> จบปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสดฮกเกี้ยนสาขาหล่อโรงเนี้ยจะปิดนะเสียใจจังตรงนี้มีอะไรอีกอะ
คนเยอะมาก
ไหน ร้านนั้นน่ะเหรอกล้วยทอดโหคนต่อแถวซื้อกันเยอะมากเลยนะเนี่ยก็ฝั่งนี้ก็ดูไม่มีอะไรแล้วนะ
ตรงนี้ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเราไปดู
เป็นร้านดอกไม้ละ
จ้ะ
หรือเราไป
ถ้างั้นเรา
กินอะไรนะ
ขนมโบราณ
<coughs> เออเราไปกินพวกขนมโบราณหรือว่าอาหารพื้นเมืองดีกว่าโลบะโดยเฉพาะโลบะอยากกินโลบะมากอยู่กรุงเทพไม่ได้กินเลยโลบะอ่าเจอแล้วเจอร้านโลบะแล้วทุกคน
เอาไหมเอาชุดหนึ่ง
นี่เออโลบะดีกว่ามาแล้ว
เอาชุดกลางชุดหนึ่ง
แปดสิบร้อยหนึ่ง
แปดสิบ
รวมได้หมดเลย
ได้
ครับผมโอเคชุดกลางรวมทุกอย่าง
อ๋อหน้าขาวมากเลย
แปดสิบบาทเท่านั้น <laughs> ไปเราเข้าไปนั่งข้างในเลยดีกว่า นี่ในที่สุดก็มาแล้วแนน เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ
โลบะ
เออโลบะ มันมีอะไรบ้างเนี่ยเขาเรียกอะไรบ้าง
มีหู
ในเนี่ย
มี
ไหนหู
มีหูมัน
อ๋อนี่หูหมู
มีเกี้ยน
เกี้ยน
เต่ากัว
อะไรนะ
เต่ากัว
เต่ากัวคืออะไร
คล้ายๆเต้าหู้อะ
อ่า
แต่ตรงนี้มันจะหนากว่า
อ่าฮะ แล้วก็
หมูสามชั้น
yes sir
แต่นี่เกี้ยน
อ่าโอเค เกี้ยนมันคืออะไรก่อน
เกี้ยนคล้ายๆกับ เปรียบเทียบกับคล้ายๆกับหอยจ้อนะ เอาไปทอด
อ่า
แต่ว่าไส้มันจะเป็นหมูสับใส่ บางที่ก็ใส่เฮล
อ่า
บางที่ก็ไม่ใส่แล้วแต่สูตรของแต่ละร้าน
อ่า โอเค โอเค แล้วก็สุดท้ายรู้สึกมันต้องมีตับด้วยปะ
มีตับ
ตับหรือปอดนะ
ตับ
ปอดไหม
อืมปอดหมูปอด
เออ ปอดหมู ปอดหมู
มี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 
เออเอออ่ะนายลองชิมสิ
จิ้มเกี้ยนก่อน
อ่ะนายกินเกี้ยน
อืมอร่อย
ไง
อืมอร่อย
อร่อย
หอมเครื่อง หอมเครื่องพะโล้ แล้วก็ตอนเอาไปต้ม
อืม อ่า
หูหมู
รู้ได้ไงมันเป็นเครื่องพะโล้นี่กินมายังไม่รู้เลยนะตั้งแต่ชีชีวิตนี้ <laughs> ไม่รู้เลยนะ
อืม เครื่องพะโล้บดเครื่องพวก
อ่ะ เราขอชิมปอดแล้วกัน เพราะเราชอบปอดหมู มันอร่อยนะเวลาโลบะเนี่ย
นี่หู อร่อย
อืม
อืมอร่อย
มันนุ่มเหมือนฟองน้ำเลยอ่ะ
อืมอร่อย
อืม
นี่หู
คือพวกเนี้ยเขาก็จะเอาไปทอดนะฮะทุกคน
หู
อืม
หูมันจะกรึบกรึบ
อ่า อืมให้ตายเถอะ
อร่อย
อ่ะ งั้นเรากิน
ไส้
เต้าหู้ พอเราเรียกอะไรนะเต้าหู้
เต้าหู้เต้ากั่ว
เออ เต้าหู้ เต้าหู้ <laughs> อืม อืมเต้าหู้จืดๆยังอร่อยเลย
อืม อืมน้ำจิ้มอร่อย
เออ น้ำจิ้มเขาอร่อย น้ำจิ้มเขาใส่อะไรบ้างอะแนน มันคือส่วนผสมของอะไรโดยประมาณ
มะขามเปียก
คิดว่า เออมีมี
มะขาม
ใช่ใช่มีรสชาติของมะขามเปียก
อันนี้น่าจะไม่ไม่เผ็ดมาก
มันเหมือนกันไหม
ไม่เผ็ดมาก
หรอ
ไม่เหมือนกัน
อ้าวเหรอ เผ็ดมากกับไม่เผ็ดมากด้วยเหรอ
มะขามเปียกอะอร่อย
อืม เออคนละแบบครับ
คนละแบบ
นึกว่าอันเดียวกันนึกว่าแบบเขาให้มาสองอัน เออ อันนี้เป็นมะขามเปียกแบบชัดเจนสุด
นี่ไส้ นี่ไส้
ๆ ไส้หมูทอดนะฮะทุกคน
ไส้หมู
อืม
เขาเอาไปตุ๋นก่อนก่อนที่จะไปทำโรบะ
อืม อ๋อ ตุ๋นก่อนแล้วค่อยเอามาทำ
มันทำตุ๋นก่อน
อ่า
ตุ๋นกับเครื่องมันอะ
อืม
แล้วก็มาทอด
อ่า
มันจะได้ texture ที่กรอบกรอบ
อืม
นุ่ม
yeah เออความรู้ใหม่เลยเนี่ยมากับแนนเนี่ยบอกตรงจริงๆเมื่อก่อนผมกินบ่อยมากแต่ไม่รู้เลยว่า มันทำด้วยอะไรและทำยังไงแค่รู้แค่ว่าเขาเอาพวกเนี้ยมาทอดแล้วก็แค่นั้นเองคิดว่าแค่นั้นจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเอามาตุ๋นหรือว่าอะไร แต่มันอร่อยจริงๆทุกคนนี่คืออาหารพื้นเมืองเลยนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจังหวัดอื่นมีไหมพวกพังงา
สงขลาหาดใหญ่น่าจะมี
กระบี่อะไร สงขลาหาดใหญ่ก็มี อืม ก็แปลว่ามันมัน
ที่มีคนจีนเยอะ
อ่าที่ที่มีคนจีนเยอะนะครับ
น่าจะมี
อืม ขอโทษด้วยนะที่มันหกกระจายอย่าง
<laughs>
อืม เออ อร่อย
กินได้เรื่อยๆ
อืม เฮ้ย
เป็นของ
งั้นเดี๋ยว
ทานเล่น
ใช่มันเป็นของทานเล่น
เป็นของทานเล่น
มันไม่ได้กินเพื่อหนักท้องหรือว่าเป็นอาหารที่ยังไงนะ
ใช่กินได้เรื่อย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอตัวกินก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ รอติดตามไป ทุกคนเชื่อไหมว่า
ๆรถติด
รถติดฮะ ซึ่ง เออคนคนภูเก็ตหรือคนที่อยู่ patong ทั่วไปก็อาจจะคิดว่าเออมันเป็นเรื่องปกตินะ การที่รถติดอยู่บนเขาแห่งนี้นะฮะ ซึ่งเชื่อไหมร้านที่พวกเราจะไปเนี่ย มันแค่อีกประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเองนะอยู่แค่บนเนี่ยบนเขานะไม่ถึงหนึ่งกิโลนะ
แต่มันไกลมาก
แต่เราขยับขยื่นด้วยความเร็วเอ่อ สองกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็จะ <laughs> อาจจะครึ่งชั่วโมงถึง ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านอะไรนะเพนสุขวิวคาเฟ่แล้วนะครับผมแต่ว่าฝนมันตกฮะ คนก็เลยน้อยแล้วก็เราไม่รู้ว่าจะได้นั่งชิมบรรยากาศไหมไม่น่าได้นั่งแต่เราน่าจะได้
เป็นผู้ประสบภัย
เป็นเป็นผู้ประสบภัยนะฮะ แหม น่าอนาถจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีที่นั่งกินตรงไหนบ้างนะครับผม สวัสดีครับ โอ้โห ฝนตก <laughs> มีเมนูอะไรบ้างเอ่ย นั่งได้แต่โซนนี้แล้วใช่ไหม รู้สึกยังไงบ้างแนนเรามากินข้าวท่ามกลางสายฝนและลมหนาวๆอย่างนี้
เราเหมือนผู้ประสบภัยยังไงไหม
<laughs> คือไม่นึกอะว่าวันนี้เราจะมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ เพราะว่าภูเก็ตเนี่ยจริงๆก็ไม่ตกมาหลายวันแล้วนะ ไม่เรียกว่าอย่าเรียกว่าหลายวันหลายเดือน
หลายเดือนแล้ว
ใช่หลายเดือนเลยเพราะว่าเราแห้งกันมามาก ขนาดเขื่อนบางวาดเขื่อนเก็บน้ำเนี่ยก็ยังแบบแห้งขอดเลยนะ ตอนนี้เนี่ย patong นะฮะก็คือกลายเป็นผู้ประสบภัยทั้งหมดเลย เพราะไม่มีน้ำใช้ เขาจะต้องปล่อยน้ำมาเป็นเวลานะ รถน้ำที่ขายน้ำเนี่ยวิ่งกันวุ่นเลยนะครับ
อืมอืม ในเมืองในเมืองบางพื้นที่ก็เหมือนกัน
อ๋อ
ในเมืองบางพื้นที่ก็ปล่อยน้ำเป็นเวลาเพราะว่าน้ำแห้ง
อืม เออ ไม่แต่เอาจริงๆวิวเขาสวยนะ
อืมวิวสวยวิววันฝนตก
อืม วิวดีมากเลยเพราะว่า เนี่ยถ้าเกิดไม่มีฝนนะ เนี่ยเวลาเนี่ยก็ใกล้ละ ใกล้ที่พระอาทิตย์จะตกละอืมเกือบครับ เนี่ยก็เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว แต่ว่านั่นแหละฮะ มัน
ตกไปได้แล้ว
เออ ตอนนี้ก็เลยคงคิดว่าคงไม่น่าจะได้เห็นพระอาทิตย์กันแล้ว
ได้ได้เห็นฝน
ใช่
แต่มันก็ได้
เออ
feel อีก feel นึง
อืม
ได้อีก feel นึงได้เห็นหมอกในน้ำ
ใช่ <laughs> เห็นหมอกในทะเลท่ามกลางทะเล
<laughs>
patong เนาะ เราก็เดี๋ยวเรามารอชิมอาหารกันว่าอาหารที่นี่รสชาติจะ
เป็นยังไง
เอ่อเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะโอเคไหม หรือว่าเน้นขายวิวอย่างเดียว หรือว่าแบบอาหารก็ดีวิวก็ดี อาเรามารอดูกันดีกว่า นี่ทุกคนจริงๆร้านเขาอ่ะเขาจะมีที่นั่งเยอะนะ นี่ตรงศาลานู้น ตรงนี้แล้วก็จริงๆมันมีข้างล่างด้วยนะเนี่ย มันเป็นเห็นไหมจะเป็นเหมือนแผ่นพื้นที่เขาทำตามเอ่อผาเนี่ย เนี่ยไปนั่งกลางแจ้งอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมบังสวยงามนะฮะ แล้วก็นั่งดูวิวตรงนู้น แต่ว่าข้างล่างผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นวิวไหมนะ เออ เพราะว่ามันจะติดต้นไม้ น่าจะบังต้นไม้บังอ่ะ ผมว่า แต่ว่าไม่รู้นะ ยังไม่เคยไป อาจจะไม่บังก็ได้ ใครที่เคยแบบเคยมาแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่านั่งข้างล่างแล้วมันสวยไหมนะฮะ เพราะว่าวันนี้ผมไม่มีโอกาสได้ไปนั่งนะครับ ฝนมันตก เสียใจ นี่คืออะไรแนน มาถึงก็กินเลย
ชิมก่อน
อ่า ชิมก่อน
เอ็นข้อไก่ทอด
เอ็นข้อไก่ทอด อันนี้จริงๆมันมีคลิปหนึ่งที่เราไปกินที่ร้านส้มตำอยู่ที่พังงา เออ มีอยู่คลิปหนึ่งอร่อย อันนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้กรอบ อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อืม
ขอชิมนะ
เค็มๆ อร่อย
อืม
อืม กรอบ
ที่ความแตกต่างนะของร้านนู้นกับร้านนี้ที่เราไปกิน คือร้านนู้นอ่ะเขาไม่ได้ใส่งา
ร้านนี้
เออร้านนี้ใส่งา แต่ความกรอบอ่ะ
อืม มันหอม
เออ ถ้าร้านไหนทำไม่กรอบนะเอ็นไก่ทอดอ่ะจบ
หอมงา
แต่ร้านเนี้ยทำกรอบ อืมเอออร่อย มีความเค็มอ่อนๆปะ
ใช่ใช่
อ่า
มีความเค็มอ่อนๆกินกับข้าวเหนียวน่าจะอร่อยมาก
อืมเฮ้ยอะไรอีกอ่ะ
แซลมอน
เอ้ยอันนี้ของโปรดเลยเนี่ย
อืม
ยำแซลมอน นี่ใส่ไหลบัวมานิดหน่อย น้ำยำเขาสีเขาดูดีเลยนะ
เป็นไง
อืม
นัว
นัวเลยเออมันจะไม่เหมือนยำที่เขาใส่น้ำปลาร้าทั่วไปอ่ะ
แล้วก็ปลาร้าดี
อืมนายลองชิม โอ้ย
อืม
หวานไหม
ปลาร้าเค็มนัว
ใช่เค็มนัวเลยโอ้ยอร่อยเลยอะนี่ข้าวผัดนะฮะนั้นรอยแหว่งนั้นผมตักมาแล้วนะ <laughs> เป็นเยี่ยงไร
อืม อืมอร่อยหอม
จริงเหรอ มันจะอร่อยทุกอย่างมันไปได้ยังไง
ปูชิ้นใหญ่อยู่
อืม อืมข้าวผัดปูเขา
อืม อร่อยปูปู
โอ้ชิ้นใหญ่มาก
เนี่ย
ไม่แต่
อร่อย
ข้าวเขามันไม่ได้แห้งจนเกินไปอ่ะ
มีความฉ่ำอยู่
เออ มีความฉ่ำแล้วก็ เออพูดยังไงอ่ะ มันนุ่มอ่ะ
อืม มีความฉ่ำเม็ดไม่แข็ง
อืม เออ อร่อยเลย
หอม
อืม อืม อืม
หอม
ผ่านเลยผ่านผ่านผ่าน ผ่านมากๆขอกินคู่กับแซลมอนสิ
<laughs>
<laughs> นี่คนข้าวผัดปู หน้ายำปลาแซลมอน อื้อหือ
อืม
อื้อหือ อร่อยมากๆ ไม่จริงนะ มันสมราคานะ
อืม
สมราคาว่า
วิวดี
วิวดี อาหารดี บริการเป็นเลิศ
อืม
เอ้ย บริการเป็นเลิศนี่เหมือนเอามาจากคุณนู้น
<laughs>
<laughs> เหมือนร้านเราเลย
บริการดี
เออ บริการดี จริงๆขับขึ้นมาบนเขาเนี่ย
บริการดี
ตรงโค้งเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่า สถานที่นี้เนี่ย จริงๆมาไม่ได้ยากเลยนะ สมมติถ้าเรามาจาก
เลย
patong เราขับขึ้นมา ถ้าเรามาจาก patong นะ ขับขึ้นมาทางกระทู้นะฮะ แล้วมาจุดยอดเขาสุด
อยู่
อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อเสือเลย ซึ่งเราจะเห็นคล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆปางช้างนะครับ เราเลี้ยวเข้ามาเลย ตรงขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเนินนิดเดียวนะครับ เป็นเขาที่จะขึ้นไปเนี่ย นิดเดียว แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นที่จอดรถ มีทั้งจอดรถยนต์และจอดรถมอเตอร์ไซค์
ที่จอดรถเยอะ
นะฮะ อ่า ที่จอดรถเยอะ ตรงข้างหน้า เราอาจจะไม่เห็นร้านเขา แต่จะมีป้ายอยู่
ใช่ มีป้ายบอก
ใช่ ป้ายชื่อร้านว่า
เพ็ญสุข วิว
เออ เพ็ญสุขวิวคาเฟ่นะครับผม ก็แนะนำเลยว่าร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ผ่านเลยสำหรับเราแนนอะชอบปะ
อืม โอเค โอเค
โอเคเลยผ่านเลยนะฮะ
ผ่าน
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราไปวันนี้ก็คือหล่อโรง
เราลงไปกิน
ก็ไปกินอ่า
โลบะ
ถูกต้องเราไปกินโลบะกันมา ก็รสชาติก็สุดยอดเหมือนกันเป็นถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองที่ค่อนข้างจะเป็นที่แพร่หลายในยุคก่อน
อืม อืม แต่ว่า
แต่แต่ในเออมีน้อยแล้วปัจจุบันอะมีน้อยแล้ว
มีน้อยแล้ว มีน้อย
แต่ก็ยังหากินอยู่ได้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากช่องนะครับผม Win is OK เอ้ยเก่งมากเลย
It's OK
<laughs> ใครไม่รู้จักชื่อนี้เชยแล้วนะ ช่อง Win is OK นะครับผม แล้วก็อ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม <coughs> โอ๊ยติดคอ
โอ้ยติดคอ
<laughs> และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ และที่สำคัญก็คือช่องพี่ๆนะครับ ช่องบังแจ๊ะ ช่อง เอ็น อาร์ Live และช่อง I am Cater นะครับ ใครที่อยู่ช่องพี่มาช่วยกดติดตามช่องวินด้วย <laughs> ไม่ได้บอกให้ไปกดช่องนู้นนะ ให้พี่ๆก็มากดช่องเราเออ
ดูเยอะ
ใช่ เพราะช่องเรายังเป็นช่องเด็กน้อยอยู่นะครับผม แล้วก็ที่จะฝากก็คืออ่าอนาคตวินก็จะทำช่องเป็นรายการอื่น แต่ว่าอยู่ในช่องนี้แหละ แต่มีหลากหลายรายการอาจจะมีช่องเอ้ยอาจจะมีรายการกินเพิ่มเข้ามาเป็นแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่เขาเรียก
ๆใช่ใช่
แล้วก็สองก็คือรายการ ดี ไอ วาย ก็คือนำสิ่งประดิษฐ์มาประดิษฐ์ให้ทุกท่านได้รับชมรับดูแล้วก็ในราคาที่แบบย่อมเยาว่า
ใช่
ราคาเท่าเนี้ยเราสามารถประดิษฐ์อะไรได้บ้างนะแล้วก็พี่แนนนะฮะจะเป็นแม่ครัวสุดเจ๋งของเราที่จะคอยทำอาหารมาให้เรากินใน
อืม
เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่าเป็นรายการกินที่ชวนกันพูดคุย
ใช่
เพื่อเป็นเพื่อนของทุกคนในการกินข้าวเวลากินข้าวนะฮะ
กินไปคุยไป
เออกินไปคุยไปแล้วก็ฟังพวกเราไปเอออย่างนั้นดีกว่า
ถึงจะเบื่อก็ต้องดู
ถูกต้องครับ โอเค งั้นก็คลิปนี้เราก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่อยากมาตามรอยพวกเราก็ตามกันมาได้ตามใต้ลิงก์นะครับ ใต้ใต้ใต้วิดีโอผมจะมีลิงก์และ map Google นะฮะ แล้วเราพูดยังไง
เส้นทางมา
เออเส้นทางมาที่ร้านทุกที่ผมจะลงไว้ทุกอย่างนะครับผม
ที่ร้าน
อย่าลืมกันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะ อยากไปที่ไหนหรือว่าอยากกินอะไรในภูเก็ต แล้วพวกเราจะพาทุกคนไปนะฮะ บ๊ายบาย